ที่อีสานตอนล่างนะคะ ตอนนี้ภัยแล้งกำลังคุกคามอย่างหนักในหลายจังหวัดค่ะ
ค่ะไปติดตามได้จากคุณพิชรพลแพ้วพลส่งได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างยังคงขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง ขณะที่หน่วยทหารและฝ่ายปกครองประจำแต่ละจังหวัดได้เร่งออกให้ความช่วยเหลือแล้วครับ เริ่มกันที่เขตอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นต้นน้ำของลำน้ำชี ตลอดจนแหล่งน้ำธรรมชาติหลายแห่ง ได้ลดปริมาณลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้ประชาชนขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ซึ่งนายอดิเทพกุมลเวชนายอำเภอหนองบัวแดง พร้อมด้วยพันเอกเอกสิทธิ์ใจตรงฉัตรพงศ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 55 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ได้รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ ขึ้นที่หน้าที่ว่าการอำเภอหนองบัวแดง โดยมีการแนะนำการใช้น้ำอย่างประหยัด นอกจากนี้ยังได้ปล่อยขบวนรถบรรทุกน้ำไปแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ขณะที่เกษตรกรผู้ปลูกมะเขือเทศบ้านภูเขาทอง ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ต้องเร่งเก็บผลผลิตก่อนกำหนดเพื่อนำไปจำหน่าย หลังประสบปัญหาภัยแล้ง แหล่งน้ำธรรมชาติโดยเฉพาะลำห้วยต่างๆ เริ่มแห้งขอด ทำให้มะเขือเทศรวมทั้งพืชผลทางการเกษตรที่ปลูกไว้ เกิดโรคระบาดและเหี่ยวเฉาแห้งตาย ส่วนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ตำบลตาลคล้า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา กำลังประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำในการเพาะปลูก เนื่องจากแหล่งน้ำสาธารณะต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ เริ่มแห้งขอดจากสถานการณ์ภัยแล้ง ทำให้ไม่สามารถสูบน้ำขึ้นมาใช้ในการเกษตรได้ ต้นมันสำปะหลังที่ปลูกไว้นับพันไร่ เริ่มยืนต้นตายเกือบทั้งหมด ด้านนายสมเพชรสร้อยสาคูนายอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร พร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมแปลงปลูกพืชตระกูลถั่วลิสง เพื่อทดแทนข้าวนาปังของเกษตรกรที่บ้านดอนกลอย สำโรง และบ้านกล้วยตำบลค้อใต้กว่า 1,200 ไร่ ซึ่งเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยและได้ผลผลิตดี อีกไม่เกิน 2 เดือนก็จะสามารถเก็บผลผลิตส่งตลาดได้ครับ ทั้งหมดนี้คือการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมา ช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณค่ะ เห็นภาพแล้วก็แล้งจริงนะคะแต่ว่าเป็นกำลังใจให้พี่น้องอีสานนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าการประชุมครม.ล่าสุดเมื่อ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีอนุมัติวงเงินงบประมาณแล้ว 50,000 ล้านบาทของทุกกระทรวงทบวงกรมรับรองว่าความช่วยเหลือนั้นเข้าถึงพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน แล้วก็สถานการณ์นั้นจะค่อยๆคลี่คลายค่ะ
ใช่ค่ะถึงท่านก็บอกไว้ว่าจะไม่ทอดทิ้งและก็จะดูแลอย่างดีนะคะสำหรับเกษตรกรชาวนาทุกคนค่ะปิดท้ายช่วงนี้ค่ะจะพาไปลงใต้นะคะ